โอเคครับ วันนี้มาเก็บเจ้ากิ้งก่าคลั่งกันแล้วกันนะ อ่า ด่านนี้จะมีทั้งหมดห้าตัว ซึ่งตัวอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน ไป ไปเลยละกัน โอ้ เปิดมาด้วยผีเสื้อแฮะ สามตัวเหรอ สี่ตัว ห้า หก หกตัว ผีเสื้อนี่ให้ตังค์เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมขอดองตังค์ก่อนนะ ตีมันให้ตายสักตัวกัน ดองตังค์ดองตังค์อ่ะตายละ <laughs> ตังค์เต็มเลยอะ เจ็ดพันห้า โอเค ขอให้มันตายตัวนึง ขอตังค์ก่อน โอเค ไป engineer ช่วยหน่อยละกันนะ ดองก่อน ดองก่อน จะได้เท่าไหร่ ปึ๊บ อือไปมังกรไปมังกรไป เอาผีไปด้วย ใช้เซตเดิมเลย รู้สึกเซตข้างนี่จะใช้แต่เซตนี้เนี่ย ไป มีมังกรผีแล้วก็ช็อกโกล่า แล้วก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ไอ้พวก rare super rare เนี่ย อ๋อฮะ มาสามตัว โอ้ ตีไกลอยู่นะ รู้สึกว่าไซบอกนี่ อ๋อ ได้ตบอยู่ ได้ตบอยู่ โอ้ แต่มันตีไกลมากเลย โอเค ช็อกโกล่ามาถึงละ ยิง ตุ่ม แล้วก็ engineer ยิง อ๋อ มันบาหรือมันถึก อยากรู้จริง เดี๋ยวก็รู้ ถ้ามันไม่ตายแปลว่ามันถึกมาก ถ้ามันตาย ถ้ามันตายก่อนบ้าง อืม ถ้ามันตายก่อนบ้านแตกแปลว่ามันบาง โอเค รู้สึกว่าเมื่อกี้มันกระเด้งปะ กระเด้งไม่กระเด้งไม่รู้อ่ะ กระเด้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ช็อกโกแลตกระเด้งละ อ๋อ ผีทุบมัน นั่นแหละ นั่นแหละ ช็อกโกแลตไม่ทันได้ยิงเลย มังกรพ่น พ่นไม่โดนสักตัวเลย โอ้ย น่าจะเหมือนเดิมแล้วมั้งบ้านน่าจะแตกก่อน ช็อกโกแลตยิงไหม <laughs> เอ้ย ช็อกโกแลตยิงไม่ออกเนาะ โอ้ย มังกรยังไม่ได้ผลักเลย พัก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  เออ นั่นแหละ ไม่ได้ผลักแล้วแหละ โอเค อ่ะ แล้วผีผมโดนได้ไงอ่ะ เพราะผีผมมันก็อยู่ไกลอยู่นะ ช่างมันเถอะ ตีบ้านเลยกัน เออ เออ ใกล้ละ ใกล้ละ แตกเลย แตก แตก โอเค สุดท้ายบ้านมันก็แตกก่อนนะ ได้ละ super rare แมวกิ้งก่าคลั่ง อืมอืม แล้วก็สามสิบกระป๋องแมว ไปเดี๋ยวผมไปดูหน้าตามันแล้วกันนะ โอเคครับ หน้าตามันก็ เหมือนที่เห็นเมื่อกี้แหละ อัพไปถึงเวลสิบแล้วกันนะ ผมขี้เกียจ อัพต่อ มันใช้ เอ็กซ์ พี เยอะมาก ทีละแสน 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 จุก โอเคครับ ถึงแค่เวลสิบพอแล้วกันนะ โอเค ร่างแรกเป็นแมวกิ้งก่าคลั่งโจมตีเดียว เป็นการพ่นไฟอะ ร่างสอง ตัวยาวขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ จากกิ้งก่าเปลี่ยนเป็นมังกร อืม พ่นไฟเหมือนเดิมเลย แล้วก็เดี่ยวเหมือนเดิม โจมตีนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ